โอ้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่บักขามเด้อ บักขาม ที่ต้องการซื้อได้เด้อ บ้านนาม่วงข้างฝายของเจ๊หน่อย <laughs> โอ้โห เนี่ย มีหนึ่งผลิตภัณฑ์เลยนี่ ขายโลจักตังค์นี่
80 80 บาท
อ้าว โล 80 ถ้าซื้อหลายโลอาจจะลดได้นิดๆ หน่อยๆ เพราะว่ามันหายากแล้วบักขามตัวมัน เดือนนี้ก็โดนฝน หายาก โอ้ แยะคักเว้ย แยะ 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 แยะหลาย โอ้ แยะหลาย แยะหลาย มีทั้งอันแกะ มีทั้งอันยังบ่ทันแกะ โอ้ ปลั๊กไฟจักบาทบ่จักนี่ ปลั๊กไฟอยู่นี่
มานั่งนี่ ถามเพื่อนจักบาท
โอ้ กินข้าวได้ตุ้ยๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม แหม
เอามาดิ นี่
กินข้าว โอ้ อันนี้กินข้าวกับลาบหมูเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง กินข้าว กินข้าวกัน
โอ้ ปลาส้ม
เออ มา มา มา
เนี่ย
โอ้ หวานก็มีแตงโม โอ้ย <laughs> เบิ่งเด้อ ปลาส้ม อันนี้ ปลาส้ม แหม สิ้นเท่ากำปั้น จะกินทุกสิ้นก็คงจะอร่อยนี่ สิ้นเดียวอิ่ม สิ้นเดียวอิ่มเลยเด้นี่ แตงโม
หวาน
ไปเซมากินข้าวกันสายแท้ล่ะ
ไปวัดมา
ไปวัด
วัดได้หลาย หลาย หลายนี่อยู่ หลายไร่อยู่ ไปวัดมาแล้ว
ไปวัดทำบุญเด้อ มื้อนี้วันพระ พ่อแม่พี่น้อง วัดโคกพระกินนี่ก็ไปมาแล้ว แต่บ่ได้รีวิวมาให้พี่น้องเบิ่ง เออ มารีวิวตอนกินข้าวบ้านนี่แหละ มันถึงอร่อย
เอาพาไปอิ่มแล้วก็กลับมาบ้าน
เออ
เนี่ย ห้อยสร้าง ห้อยจำนี่ล่ะ
โอ้ นกเขาอย่าไปเว้าพื้นช้าง เขาบอก มันนั่นตัว เขาป่าก็ห้ามเว้าเรื่องช้าง
อันนี้อยู่ตรงนาตัวละ
อยู่ทุ่งนา เดี๋ยวมันสิมาหา ห้าม ถ้าลงน้ำห้ามเว้าพื้นจระเข้เด้ เขาป่าห้ามเว้าเรื่องช้าง เพราะกันไปก็ซื้อมื้อนั้นลำดี มันบ่ยกรถฟาดเข้าป่าพุ้น
ไปใส่
อยู่พุ้นแล้ว มันอ่างทาในพุ้นเนาะ
ไปขุดมันแซงอะนะ
จะไปขุดมันแซงหยัง ไปซื้อเครื่องมาจากเขาฉกรรจ์ก็ผ่านมาทางนั้น จะกินหมูป่าเนาะ ก็เลยแวะซื้อหมูป่า ก็ยังลงคลิปหั่นเด้ แต่ว่า โย่ ช้างมาสองตัว มันหิวอ้อย มันก็มาที่โยก <laughs> โอ้ กับข้าวมีลาบ มีแตงโม โอ้ ชามี โอ้ อันนั้นเฟืองเนาะ
อันนี้ของพี่ของน้อง
เออ นี่ของพี่ของน้อง อันนั้นเด้อ มาเด้อ เบิ่งผัดไข่ ก็บ่แม่นอาหารญี่ปุ่นเนี่ย นี่อาหารไทยๆ นี่แหละ ผัดหมี่
อันนี้ไปแยงกระซ้างมาเนี่ย
โอ้โห ถูก
เอาบ่ข้าวฮะเอาจานให้
เอาบ่
บ่าวลูกเดี๋ยวกลับไปกินบ้านเดี๋ยวหุงข้าวเพื่อไว้บ้านแล้วเดี๋ยวมัน
ออกได้เท่าดิ
บ่เศร้าหรอกมื้อนี้ อยาก
พอบ่ล่ะจังหวัด
จักยังบ่ได้เบิ่งเลยยังถ่ายคลิปอยู่เนาะ
เอาจานพัน อ๋อยังคุยยูทูบอยู่
ยังเคยอยู่ โอ้บ้านก็หลังใหญ่มันเป็นบ้านไม้ โอโหลโอลานเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาคือบ่ได้แบบนี้ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ฮื้อเอาไม้ขายหมดแล้วล่ะจังซี่
จะเป็นไม้พยุงกันที่ขายอยู่
เออ
จะไปอันนี้มันเห็นไม้บักเข็งเนาะ
เออนี่ไม้บักเข็งเด้อบ่แม่นไม้พยุงทำไม้พยุงก็ต้องไปตัดไม้ไผ่มาพยุงเอาล่ะ
ก็ไม้ตะแบก
ตอนนี้ถ้าซื้อพยุงจริงๆก็ขายเกลี้ยงแล้วบอก
ไม้พยุงเป็นที่ขายเมื่อล็อกในต้นหนึ่งก็โหตัดกันไป30,000แล้ว
ประตู บ้านเพิ่นมื้อนี้รีวิว
แล้วผมไปทายเขามา ซุปเปอร์เขาเนี่ยหัวหน้าเขาจะอ่อนอยู่
ข้าวไผ
เอาเขาแหละ หัวปู้
บ่ถ่าย
เหมือนพี่
บ่ถ่ายแล้วข้าวถ่ายเยอะละ
ไปเลาะเบื้องมาวัน
ถ่ายอันเนี้ยถ่าย
เดี๋ยวเลยจบเลย
รีวิวการกินข้าวเนี่ย
10 ล้อเลยจบเลย
แปลงคุณน่ะได้อยู่แล้วแต่แปลงนี่มันยังออกที่หลังเลยดิ
ที่หลังก็ไปเกี่ยวพร้อมกันบ่ได้บ่
10 ล้อเลยอะนะเนาะ
โอ้คุ้มก็มีฮะ
แปลงหมดสองแปลง
ใส่10 ล้อได้10 ล้อเต็มมือไปหันได้ถังอร่อยอร่อยเนาะได้สัก10
10 ล้อพอเลย
ตันก็พอแล้วเนาะได้สักแสนนึง
แม่น
แต่ก่อนน่ะได้เป็นแสนนึงเอามาใส่กระเป๋าไว้บ่อุ่นอยู่นี่
บ่อุ่นเลยเนาะ
บ่อุ่นดอก
เป็นหยังก็มีแต
ใส่แป๊บหนึ่งก็เบิดแล้ว
่
เนี่ยของมันสำรวยอ่ะ แต่หน่อยว่าปล่อยน้ำแห้งแล้วฉีดกุกเลยกุกจะบ่ได้เข่านะไฟนี่กุกเทียบเลย
พวกหยังอ่ะ
ก๊อกต้นแปะๆ
แปะ
อ๋อ
ขึ้นทั้งแตกนอแตกอย่างแต้มไปหมดเลย
หวานแล้วบ่
เนี่ย ไป
ทุบยังอ่ะ
น้ำมันแห้งแล้วน่ะ
มัน
กินได้เลยน่ะ
หน้ามันแห้งในเราไปยุกเยอะ
แห้งแล้วนะคุณโยดยังแห้งเลยเพราะน้ำไอ้เทิมเขาไม่ลงมาแล้วนี่
ทิดน้อย
เนี่ยจะฉีดโก๊กกับทีได้ตอนเนี้ย
น้อยฉีดไหวหรอกมั้ง เอาคือบ่ไหวแม้นน่าจะเอาไถไว้น้ำไถไว้ แต่ยุทธเขาไม่ไถมาเขาตีเฉยๆดิ
ไข่
เขาเห็นของเขาอยู่
เมื่อวานเกี่ยวเขา
เอา โอ้กินแล้วได้แค่นี้เดี๋ยวปิดคลิปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบักขามเด้อบักขาม
เกี่ยวของมาเสร็จแล้วแบบ เกี่ยวของประมาณเสร็จแล้วก็ไปเกี่ยวคนนี้
ถ้าเพจต้องการก็ติดต่อได้เด้อบักขามเด้อ เบอร์โทรศัพท์08ยังบ่รู้ บักขามโลละ80 บาทเอง
ตัดขัวตัดหยังเรียบร้อยเสมอเป๊ะ
ถ้าจักได้ถูก เสมอเป๊ะ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก็แล้วกันเด้อถ้าลืมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อสร้างคลิปใหม่ๆโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนี่ยแล้วโอ้ มันหมดแล้วยังที่ไปข้างนอก